เตรียมรับนักท่องเที่ยวตลอดช่วงเทศกาลส่งท้ายปีกับแคมเปญ Thailand Spectacular Year End ปีที่ สอง โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับวีซ่าและผู้ประกอบการย่านราชประสงค์ร่วมมอบความพิเศษส่วนลดและของสมนาคุณมากมายจากหลากหลายโรงแรมและร้านอาหารที่ร่วมรายการเพื่อความเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งในการเดินทางมาเยือนเมืองไทยของชาวต่างชาติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนางวิไลวรรณทวิศรีรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนายสมบูรณ์ครบธีรนนท์ผู้จัดการวีซ่าประจำประเทศไทยและนางสาวณัฐพรชีวมงคลตัวแทนสมาคมผู้ประกอบการวิสาหกิจในย่านราชประสงค์ร่วมให้รายละเอียดของกิจกรรมในปีนี้ Thailand Spectacular Year End จัดขึ้นเป็นปีที่สอง มีวัตถุประสงค์เพื่อฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับปีนี้กำหนดจัดขึ้นที่ย่านราชประสงค์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมมาเคาน์ดาวน์ต้อนรับปีใหม่ แคมเปญนี้จึงรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะเมื่อเดินทางเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมกราคมปีหน้าหากจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรวีซ่ากับกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าที่ร่วมรายการจะไม่ต้องกลับบ้านมือเปล่ามีของขวัญสมนาคุณมอบให้อาทิผ้าพันคอที่ผลิตจากผ้าไหมไทย iPad และน้องสุขใจ นอกจากนี้โรงแรมร้านอาหารและห้างสรรพสินค้าที่ร่วมรายการยังมอบส่วนลดโปรโมชั่นสุดพิเศษสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยลูกค้าของวีซ่าที่ซื้อสินค้าและบริการมูลค่าตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปในย่านราชประสงค์สามารถลุ้นรับของสมนาคุณได้ที่บูธ Spectacular Year End ณ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ชิดลม ซึ่งย่านราชประสงค์นั้นเป็นศูนย์กลางแห่งไลฟ์สไตล์เศรษฐกิจวัฒนธรรมที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากกว่า ห้าแสน คนต่อวัน เช่นจากสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย และยังรวมไปถึงกลุ่มประเทศที่มีนักเดินทางมาเที่ยวเพิ่มขึ้น อย่างรัสเซีย จีน ประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดินทางสู่ประเทศไทยกันเพิ่มขึ้น ในปีนี้ย่านราชประสงค์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และกรุงเทพมหานคร ตกแต่งประดับไฟทั่วย่านในรูปแบบสวนแสงลอยน้ำ สุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกในประเทศไทยและภูมิภาค เพื่อเตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ โดยคาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรวีซ่าในช่วงเทศกาลที่จัดงานเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โครงการ Thailand Spectacular Year End ปีนี้นะคะจะเป็นปีที่สองนะคะเป็นความร่วมมือระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับบริษัทบัตรเครดิตวีซ่าและก็ผู้ประกอบการย่านราชประสงค์นะคะเป็นโครงการที่เรียกว่า รวบรวมนะคะรวบรวมเอา Product สินค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โรงแรมที่พักร้านอาหารสรรพสินค้าในย่าน ราชประสงค์ทั้งหมดนะคะที่เข้าร่วมโครงการให้ส่วนลดในราคาพิเศษโดยใช้จ่ายผ่านบัตรวีซ่านะคะแล้วก็สามารถที่จะรวบรวมใบเสร็จเนี่ยมูลค่า ห้าพัน บาทมาแลกของขวัญหนึ่งชิ้นเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะในบริเวณย่านราชประสงค์เนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะคะแล้วก็ Thailand Spectacular Year End นี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ จะช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดการใช้จ่ายนะคะแล้วก็ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะ
Thailand Spectacular Year End ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า เทศกาลที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงส่งท้ายปี กับความประทับใจในสินค้าและบริการที่ลดกระหน่ำสุดพิเศษ พร้อมของสมนาคุณมากมาย คาดว่าจะช่วยสร้างความสุขให้ทั้งผู้ประกอบการในประเทศย่านราชประสงค์ และนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ประทับใจกับเมืองไทย
Down through generations.